สวัสดีครับพบกับผมดาฟา Channel นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น Roblox ดู ดู ที่แปลว่าประตูใช่ เป็นเกมที่ผมอยากเล่นมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็แก้ในเรื่องของไอ้นี่ เรื่องอัดวิดีโอได้แล้วด้วยเพราะงั้นเราจะเล่นกันแบบยาวๆนะครับผมเราจะเล่นกันกี่รอบผมไม่สน อ่า ตัดครับตัด โอเคเราได้เข้ามากันแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนี่คือชมหน้าของคนที่มากับผมนั่นเองนะครับ ไม่ต้องถือสาอะไรมากเขาอาจจะเป็น speedrun เขาจะอาจเป็น คนกากก็เป็นได้อ่าไป และด้วยการไขกุญแจ อ่าเพื่อน เพื่อนไปเอาให้หน่อยขอบคุณมากเลยเพื่อน โอเค หนึ่งประตู หนึ่งประตูผ่านไปอ้าวฟาร์มของสิครับรออะไรฟาร์มของฟาร์มของเออไม่มีของโอเค เอ่อทำไมเพื่อนไม่ตาม เอ่อเพื่อนอีกคนนึงไม่ตามเออเอองั้นก็เนมว่ามาครับผม เราต้องรีบไปก่อนที่ ไอ้รับมันจะมา ไฟกระพริบนะครับผมอ่ะกลับไปกลับไป อ่าฮะ มาทางนี้มาทางนี้เอ่อ เล่นเกมนี้ทุกทีต้องปัดแสทุกทีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ตาย สงสัยผมต้องเปิดแสงส่วนอย่างนี้ไปจนกว่าจะจบ เกมซึ่ง แบบผมก็อาจจะรับไม่ไหวก็ได้ โอเคโอเคไปต่อเลยครับไปต่อเอ่อไม่มีอะไร อ่าขาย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 ไปกันต่อเลยไปกันต่อ เปิดประตูโอเค ไปกันต่อเลยครับผมไปกันต่ออ่า ของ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 ฉันอยากได้ของอ่าของ อ่าอย่างไรก็ได้ตังค์แล้ววะเออ มาลงยังไงดีไว้ โอเค เอ๊ะ นั่นคืออะไร เออสงสัยไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เออ เอาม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 าเดี๋ยวช่วยหาเพื่อน เออ นี่หาหมดแล้วสินะ อืม โอเคตรงนี้ไม่มี อ่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว เจอแล้วเพื่อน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 เจอแล้วเพื่อน โอเค เออไปสิ ไปต่อเถอะเพื่อนไปต่อ โอเค ไปต่อ ไปต่อเลยครับไปต่ออ่า โอเค ไม่มีอะไรให้ฟาร์มของนะจ๊ะ อ่า ในห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร โอเค ไปต่อเลยครับผม จะว่าไปเราก็ยังไม่เจอห้องห้องมืดสักทีนะนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอ่อ เอ๊ะ ไปกันต่อ แบบยาวๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วิ่ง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  โอเค เออ เอาขอสักหน่อยอ่า แต่ โอเค ไม่เป็นไรยังไงเราก็ อ้าวเรียบร้อยหนึ่ง มาตอนในแมตช์ที่สองนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน เพราะว่าแมตช์ที่แล้วก็เลยอย่างที่ทุกท่านเห็นกันเลยอ่า เราก็จะไปกันแบบรวดเร็วทันใจนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ซึ่งผมจะถึงประตูไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ งั้นเราก็ไปกันเลย ไปครับไปครับ let's go let's go เอ่อ เอ่อ เออเน็ตเน็ตโอ้เน็ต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  เฮ้ย เกือบไป เกือบไป พี่มึง อ่าไปจากไปจาก เชี่ยกูเกลียดมึง ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ไปกันอย่างรวดเร็วเว้ยอ่าและเรารู้สึกว่ามีคนตายหนึ่งนะครับ น่าจะใช่แหละ อ่า เราก็ไปกันต่อยาวๆนะครับ ไปกันต่อยาวๆใช่ อ่า โอเค เพื่ออ่ะ โอ้ไม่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 ทัน ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่น่าช้าเลย เออ ไม่น่าช้าเลยฉัน โอเค โอเค เรามาถึงประตูที่สิบห้าแมตช์ที่แล้วเราถึงประตูที่เท่าไหร่ทุกท่านนับด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าน แต่ในแมตช์นี้เราถึงประตูที่สิบห้างั้นผมขอพอแค่นี้ดีกว่านะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย